จังหวัดร้อยเอ็ด เดินหน้าสู่เมืองเกษตรอารยะ สร้างต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิชยา ตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยมีวิทยากรผู้มีคุณูปการ ในการนำความรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ มาถ่ายทอดพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมที่โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยจังหวัดร้อยเอ็ด ได้บูรณาการร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ชมรมโคกหนองนาวิศวะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติร้อยเอ็ด และหน่วยงานพันธมิตร ได้นำวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ มาสัมมนาถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านอารยเกษตร รวมถึงสร้างทีมงานเพื่อขับเคลื่อนอารยเกษตร เริ่มจากด้านการศึกษาและประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างเป็นองค์รวม นำไปสู่ความสุขและความเจริญ พร้อมสร้างอารยเกษตรร้อยเอ็ด เขตแห่งความสุขความเจริญ มีเป้าหมายเพื่อขยายผลสู่ระดับจังหวัด และสร้างสังคมเกษตรกรรมที่ยั่งยืน เป็นแบบอย่างให้กับพื้นที่อื่นๆต่อไป